ส่งงานครับ Civic FC นะฮะ เครื่อง1,800คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะฮะ คันนี้น่าจะเป็นล้อ 17 นะครับ มีท่อคู่หลัง เปลี่ยนท่อมามันก็จะโบๆหน่อยจากการให้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ Civic FC 1,800นะฮะ ล้อ 17 ท่อคู่ น้ำมัน E20 ฮะ ไหวพอไหม มาโคตรดี โอเค ส่งงานครับ